แล้ว หรือมีห้องน้ำบริการฟรีแล้วใช้ฟรีแล้ว อย่างพิพิธภัณฑ์ของวัดก็เข้าชมฟรีเหมือนกันเช่นเดียวกันท่านใดที่มีโอกาสเดินทางมาก็จูงแขนบุตรจูงแขนหลานเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ของวัดดูฟรีชมฟรีอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับกรุณาปฏิเสธดอกไม้ที่ได้ขายตามที่จอดรถเนื่องจากไม่ใช่ของวัด และวัดพระธาตุพนมห้ามที่จอดรถวัดห้ามเร่ขายดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ เมื่อท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วได้ยินจะประกาศได้ยินจะประชาสัมพันธ์นี้ก็ช่วยประชาสัมพันธ์กันต่อๆไปด้วยบอกลูกบอกหลานด้วยชี้แจงแถลงไขให้ลูกหลานได้เข้าใจแขนบุตรแขนหลานมาหยิบมารับเอาบริการของวัดนอกจากจะมีดอกไม้ธูปเทียนทองฟรีแล้วพิพิธภัณฑ์ของวัดให้ชมฟรีเช่นเดียวกันท่านใดอยากจะไปชมของโบราณโบราณก็เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์ของทางวัดวัดไปเรียกว่าบำรุงศูนย์ก็มีตู้บริจาคตั้งไว้หย่อนเงินลงตู้บริจาคด้วยตัวเองเช่นเดียวกันห้องน้ำห้องสุขาก็บริการฟรีนะครับอยู่นอกวิหารคดทิศเหนือทิศใต้ ห้องน้ำบริการฟรีอยู่นอกวิหารคดทางด้านทิศเหนือทิศใต้ ก็สะดวกสบายนะครับใช้แล้วเนื่องจากจะทำบุญก็มีตู้บริจาคตั้งไว้หน้าห้องน้ำเป็นการบำรุงค่าน้ำเป็นการบำรุงที่เดินทางมานมัสการองค์พระธาตุพนมในวันนี้วัดพระธาตุพนมขอขายดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับเพราะฉะนั้นมีผู้หนึ่งผู้ใดนำดอกไม้ธูปเทียนทองมาจำหน่ายจ่ายแจกมีผู้หนึ่งผู้ใดนำดอกไม้ธูปเทียนทองมายัดเยียดใส่มือให้ควรปฏิเสธนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้รับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้ถือเพื่อที่จะดูเสียค่าน้ำดูเสียค่าไฟในแต่ละเดือน ดอกไม้ที่ได้ขายตามที่จอดรถควรปฏิเสธนะครับ ดอกไม้ที่ได้ขายที่ตามที่จอดรถควรปฏิเสธนะครับเนื่องจากไม่ใช่ของวัด ดอกไม้ธูปเทียนทองของวัดจะอยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าที่หาด ท่านไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับวัดได้เตรียมความพร้อม บริการทุกคนทุกท่านที่จะบูชากันนะครับ ดอกไม้ที่ได้ขายตามที่จอดรถไม่ใช่ของวัดนะครับ และวัดพระธาตุพนมห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาเรียกขายดอกไม้ธูปเทียนทองตามที่จอดรถเนื่องจากว่าเป็นที่แหล่งเตะดอกไม้ธูปเทียนทองนั้นไม่ได้ตั้งราคาบริการตามแต่อัธยาศัย บริการตามอัธยาศัยท่านใดอยากจะทำบุญก็ทำท่านใดอยากจะรับฟรีก็รับจูงแขนบุตรจูงแขนหลานมาหยิบมารับลูกศิษย์ด้วยนะครับ
หาข้าวกิน
กรุณาประชาสัมพันธ์ให้ลูกหลานกรุณาประชาสัมพันธ์
อยู่หน้าไหน กราบไหว้นมัสการพระธาตุ นานๆทีปีครั้งหนึ่งจะได้มีโอกาสเดินทางมาจากต่างจังหวัดมาร่วมทำบุญบริจาค ปัจจัย เจ้าภาพ นมัสการพระธาตุนานๆทีปีครั้งหนึ่งจะได้มีพระธาตุ ญาติโยมโยมพ่อโยมแม่สาธุชนของเราที่มาจากต่างจังหวัดมาร่วมทำบุญถวายปัจจัยเป็นพุทธบูชาเป็นจำนวนเนื้อในการทำบุญทำกุศลแล้วแต่ศรัทธานะ ญาติโยมก็
เพราะฉะนั้นก็ราคาสูงราคาแพงเพราะฉะนั้นระมัดระวัง ก็ต้องระมัดระวังถ้ามันมีรถ ก็ต้องการหาที่เพียงพอเราก็เที่ยวเก็บเงิน
ศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาไหว้พระธาตุมาร่วมบริจาคปัจจัยเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในการ ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมบริจาคปัจจัยศรัทธาก็ทุกท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด มณฑลไทยท่านใดที่เดินทางมาแล้วหากได้ยินเสียงที่
บริการของวัดพี่น้องจะได้รับบริการที่ดี
ประกาศโมทนารัก
เพื่อที่ให้ท่านได้ รู้กัน ทั่วกันนั่นเอง
ร่วมบุญนะครับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพัฒนาวัด บำรุงวัดนะครับ คณะศรัทธา ผู้ใจบุญเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพัฒนาวัด บำรุงวัด นะครับคณะศรัทธาพี่น้องอยากจะร่วม อนุโมทนาอยากจะร่วมทำบุญ เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาข้าว พระธาตุ นะครับถ้าเกิดนะ นะครับท่านใดอยากจะร่วม
มีพิพิธภัณฑ์ของวัด พิพิธภัณฑ์ของวัดก็ชมฟรีดูฟรีหน้าบูชาวัตถุมงคลชั้นบนจะแสดงวัตถุโบราณโบราณและช่วยประชาสัมพันธ์ต่อๆกันไปด้วย วัดห้ามบุคคลภายนอกเร่ขายดอกไม้ธูปเทียนทองตามที่จอดรถนะครับท่านใดที่ได้ยินแล้วช่วยประชาสัมพันธ์กันต่อๆไปด้วย และก็ขอเชิญชวนพี่น้องบอกกันต่อๆกันไปด้วยเช่นเดียวกันดอกไม้ให้มารับของวัดบริการดอกไม้ธูปเทียนทองของวัดมีที่ซุ้มประตู
มีเรื่องงาน
อะไร
ใหญ่ก็ได้องค์เล็กก็ได้แล้วอยากได้ไอ้นี่อยากได้เหรียญทีนี้น่ะ
เนี่ยใส่อะไรลูกใส่ที่ไหน
กรอบพระ ใส่กรอบแล้วใส่ซอง ต้องซื้อสร้อยใส่
เรื่องอะไรนะ
แล้วแต่ ถ้าจะเอาก็เอาไหม
เอาเหรียญด้วยกัน
เออ วันอาทิตย์อ่ะ
สีแดงอ่ะ
เอาไหมล่ะ
ยังไม่แห้ง
โรงเรียนครับโรงเรียนนะ
โรงเรียนน้ำยังท่วมอยู่ ครับ ถ้าใส่กระเป๋าไว้นะคะ องค์ใหญ่ก็อยากได้องค์เล็กก็อยากได้
เขาให้สำรวจดูว่าจิตของตัวเองอยู่ระดับไหนห้าสาย
อ๋อ อ๋อเหรอ
ทางที่ หนึ่ง ทางที่สองทางไปนรก คือปล้นจี้ โกงวิ่งราวขโมย
เขาก็ถ่ายอยู่
อายุ
หลอกลวง
ฮะ อะไร
นี่
ตามที่จอดรถ ภายในบริเวณวัดหรือตามที่จอดรถของวัดวัดห้ามเร่ขายดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ ก็ขอให้ท่านช่วยประชาสัมพันธ์กันต่อๆไปด้วย ว่าดอกไม้ดอกไม้ธูปเทียนทองบริการท่านและบริจาคฟรีหรือท่านใดไม่อยากรับฟรีอยากจะทำบุญกับวัดเห็นว่าเป็นของวัดเห็นว่าเป็นของสงฆ์อยากจะร่วม ว่าดอกไม้ที่เร่ขายตามที่จอดรถนั้นไม่ใช่ของวัดเป็นการทำมาหากินส่วนตัวเงินทองก็ไม่ได้ของวัดก็ขอเรียนให้ท่านได้เข้าใจตามนี้ กรุณาอย่ารับดอกไม้คือแล้วก็เรียกเก็บจากผู้ปกครองเรียกเก็บจากพี่น้องวัดเงินทองเหล่านั้นไม่ได้เข้าวัด ทำไมวัดจึงห้ามเลย